tourlovelove สวัสดีค่ะ วันนี้บิ๋มยืนอยู่ที่อุทยานอ่าภูหินร่องกล้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภูสิทธิ์ภูลเพิ่มนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าครับ
ค่ะอ่าอยากทราบนิดนึงค่ะพี่แนะนำว่าอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงเดือนไหน
อ๋อถ้าจะเริ่มเที่ยวจริงๆก็เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาจนถึงมีนาครับ
อ๋อ คือส่วนมากก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฤดูหนาวที่นี่จะเน้นฤดูหนาวคือถ้าเกิดแนะนำเป็นช่วงคือที่นี่ก็จะเริ่มที่จะโปรโมตไปก็จะมีดอกกระดาษครับก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็จะบานแล้วครับตรงนี้ครับก็จะมีแปลงดอกกระดาษก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วตรงหน้าผาก็จะเป็นดอกกระดาษทั้งนั้นเลยครับมันจะมีทางลงไป
อ๋อ อ๋อ ดอกกระดาษโทษนะคะพี่ดอกกระดาษนี่เป็นยังไงเอ่ยอ๋อคือ
ครับ มันจะเป็นดอกดอกเขาเรียกว่าบานไม่รู้โรยฝรั่ง
อ๋อ บานไม่รู้เลยฝรั่ง ดอกสีแดงๆอะเหรอคะพี่อ๋อ
ใช่ ใช่ครับมันมีหลายสีเหลืองแดงส้มอะไรพวกเนี้ยครับหลายสีครับคละกันไป
อ๋อค่ะ แล้วอุทยานนี่มีที่พัก
อ๋อที่นี่ไม่มีครับที่นี่คือต้องเข้าใจว่าภารกิจของเราคือพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่แล้วก็คือพัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้มันกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ
อ๋อ อืม อ๋อ
เพราะทั้งในเรื่องของกำลังคนที่จะมาดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ทั้งในเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดพยาน
ให้แนะนำนิดนึงข้อควรระวังที่สุดเลยที่จะมาเที่ยว
ก็คือขอให้ช่วยกันแค่ดูแลรักษาความสะอาด ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เจ้าหน้าที่แนะนำ อยากเดินชมอะไรก็ดอกไม้พวกแปลงสาธิตอะไรก็เดินตามทางที่กำหนดไว้อย่าเข้าไปลุยเพราะว่ามันเสียหาย
อ๋อค่ะ
คือก็พอเข้าไปลุยแล้วมันก็จะเละไงครับ
ค่ะ
ก็จะได้ดูแค่นั้น คนหลังๆมาดูก็จะไม่มีดูครับมันก็จะเละไป
อืมค่ะ โอ้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆสำหรับทัวร์เลิฟของเราแล้วก็ใครนะคะที่ชอบการเดินทางสำหรับ touring เพื่อนๆของ CB500X ของเรานะคะอย่าลืมติดตามชม tourlovelove นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ